สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็คือจะเข้ามาทำความสะอาดคอกกระต่ายพี่น้อง กระต่ายนี่คนที่เลี้ยงกระต่ายนี่ก็จะจะจะมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้กลิ่นกลิ่นของกระต่ายเนาะพี่น้องหรือว่ากลิ่นเหี่ยวเพิ่นนั่นเองขี้เพิ่นนี่จะบ่มีกลิ่นก็คือกลิ่นเหี่ยวนี่เพิ่นค่อนข้างจะหนักแล้วก็จะแรงอยู่นี่ก็คือจะแก้ปัญหาด้วยการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมกับไอ้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ไปเอาไปผสมกับน้ำพี่น้อง ก็เอามาเทราดพื้นแล้วก็ใส่ไม้กวาดนี่กวาดทำความสะอาดคอกให้เพิ่น อันนี้คือใส่แล้วมันมันได้ผลแล้วก็เห็นผลแล้วก็มันช่วยดับกลิ่นได้หลายเลยพี่น้อง เพราะว่าปกติย่างเข้ามาจั่งซี้กลิ่นกลิ่นในนี่กลิ่นเหี่ยวกระต่ายนี่จะแรงจะหนักบักคักเลยพี่น้องอันนี้ตอนเรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือมันบ่ได้กลิ่นเลย อันนี้ก็ก็เลยอยากมาแชร์มาแบ่งปัน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้พี่น้องได้รู้นำเนาะก็ลองไปเฮ็ดลองเบิ่งแต่ก็บอกพี่น้องไว้ก่อนเด้อว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ถามว่าเพิ่นมีกลิ่นบ่มีพี่น้องนะคะก็คือมีมีกลิ่นอยู่แต่ว่ากลิ่นก็จะบ่แรงพอหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วพื้นเพิ่นแห้งแล้วจั่งซี้พี่น้องกลิ่นกลิ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะบ่มีเลยแล้วก็กลิ่นเหี่ยวของกระต่ายก็บ่มีคือกันนะคะอันนี้ก็อยากให้พี่น้องลองไปเฮ็ดลองเบิ่งสำหรับคนที่เป็นพื้นพื้นขี้ดินจั่งซี้พี่น้องถ้าเป็นพื้นดินก็คือใช้ใส่บัวนะคะผสมใส่บัวแล้วก็เทรดราดตามพื้นเลยแล้วก็ก่อนเวลาเราจะทำความสะอาดนี่ก็คืออยากให้ไอ้ถ้าเป็นกระต่ายที่เราปล่อยไว้จั่งซี้พี่น้องก็คือให้จับขึ้นกรงก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะบ่ซั้นเดี๋ยวกระต่ายเราเปียกเวลาเพิ่นมาย่าง เพิ่นก็จะย่างโดนไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเอามาทำความสะอาดจั่งซี้พี่น้องก็จะเฮ็ดให้ตัวกระต่ายเราเปียกพอเพิ่นเปียกจั่งซี้เวลาเพิ่นไปเลียแข้งเลียขาหรือว่าแต่งตัวเพิ่นจั่งซี้ก็เดี๋ยวย้านเพิ่นท้องเสียเนาะเพราะว่าเพิ่นกินน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปจั่งซี้พี่น้องก็คือทางที่ดีก็แนะนำว่าให้จับกระต่ายขึ้นกรงก่อนแล้วก็จั่งค่อยทำความสะอาดเอาเด้อพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ